ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่ออะไรทำร้านอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟปิยฉัตรปิยวัชราวิจิตรนะคะ ทำร้านกุ้งถังค่ะ
กุ้งถังเป็นร้านอาหารประเภทไหนอะครับ
เป็นประเภท boiling seafood นะคะ เป็นการทานอาหารซีฟู้ดคู่กับซอสที่นำเข้าจากอเมริกาค่ะพี่ต่อ ก็สามารถดีไซน์ได้ว่าแบบจะทานเป็นวัตถุดิบเฉพาะอย่างหรือว่าทานเป็นผสมซีฟู้ดหลายๆอย่าง ก็เหมือนเป็นการทานอาหารซีฟู้ดรูปแบบใหม่ค่ะพี่ต่อ
เรียกได้ว่าตอนนั้นกุ้งถังน่าจะเป็นเจ้าแรกป่ะครับ
ใช่ค่ะ เราเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยค่ะพี่ต่อ
ตอนนี้เรามีอยู่กี่สาขา
ค่ะ ก็ปัจจุบันมี หก สาขาค่ะพี่ต่อ ก็จะมีที่แรกที่เราเปิดจะเป็นที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ แล้วก็มีที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ ตลาดรถไฟรัชดานะคะ ที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้า ตลาดอินดี้ดาวคะนอง แล้วก็ที่ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
แล้วตั้งแต่ระลอกแรกมากระทบยังไงบ้าง
ค่ะ
มีการปรับตัวยังไงบ้างอะครับ
ตั้งแต่เกิดระลอกแรกขึ้นมาค่ะ เราด้วย target ลูกค้าเราอะค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะพี่ต่อ พอเจอระลอกแรกปุ๊บเนี่ย เราก็เตรียมเรื่องการ lean ระบบร้านก่อน ลดปริมาณพนักงานให้ดูเหมาะกับยอดขายที่จะเกิดขึ้นก่อน แล้วก็มีการทำโปรโมชั่น Delivery หนักขึ้นค่ะ ช่วงระลอกแรกมานี่คือแบบแต่ละสาขา manager ขับรถส่งเองได้ก็ขับส่งเลยค่ะ
แล้วพอระลอกสองเป็นยังไงบ้าง
โหดมาก คือสำหรับเรานะคะ เรารู้สึกว่าเราต้องกลับมาเจออีกแล้วเหรอ กับการที่ถูกสั่งปิด โดยที่เราก็รู้อยู่ว่าผลกระทบมันไม่ช่วยมากนักอะค่ะ เพราะว่าด้วย timing ที่เราขายเป็น night market อะค่ะพี่ต่อ พอถูกสั่งปิด สามทุ่ม ลูกค้าเข้าร้านเราหนึ่งทุ่ม พอคำสั่งมาเรารู้เลยว่าเราไม่รอดแน่นอน ก็มีการปิดสาขา แล้วก็ปรับแผนครั้งใหญ่ค่ะ ตอนระลอกสอง
แล้วพอระลอกนี้ที่เขาประกาศห้ามนั่งทานในร้านแล้วเป็นยังไงอะ
ค่ะ ต้องบอกว่ายังไม่เห็นทางออกเลยพี่ต่อ <laughs> ถ้าพูดตามตรงเลยนะคะ มันไม่ควรจะกลับมาซ้ำอีกแล้วอะค่ะ เราผู้ประกอบการอย่างเราต้องมารับผลที่เกิดขึ้น คือถ้ามีข้อมูลหรือทางเลือกให้ผู้ประกอบการนะคะ ได้ตัดสินใจเพิ่มเติม มันจะดีมาก แต่อันนี้คือบอกหนึ่งวัน วันถัดมาสั่งปิด ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมใจกันไว้อยู่แล้วว่าอาจจะเจอก็ตามอะค่ะพี่ต่อ แต่พอมันไม่มีทางเลือกหรือ option อะไรให้ผู้ประกอบการเลย นอกจากบอกว่าขอความร่วมมือนะ ต้องทำนะที่เหลือเราคิดเองเหมือนเดิม
หลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างอะครับ
ตอนนี้กิ๊บพยายาม save ค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดค่ะพี่ต่อ ก็ถ้ามีแบบทำก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำหนังสือรบกวนเรื่องค่าเช่าของแต่ละพื้นที่ซึ่งเงื่อนไขไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของพนักงานนะคะ ก็จะจัดสลับกะพนักงาน แล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายก่อน เพราะว่าเรารู้แล้วว่ายอดขายเราหายไปครึ่งครึ่งเลยอะค่ะพี่ต่อค่ะ
อยากฝากบอกอะไรถึงภาครัฐบ้าง
ได้โปรดมองเห็นประชาชนสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่ถูกที่ควรที่คุณต้องทำจริงๆค่ะพี่ต่อ กิ๊บเชื่อนะ ศักยภาพของบุคลากรในเมืองไทยอ่ะ คนเก่งเยอะมาก มันติดอยู่แค่เรื่องระบบเอง ถ้าจะทำกันจริงๆ เอาประชาชนเป็น center อะค่ะ มันต้องจบต้องนานแล้วด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาค่ะ การดำเนินการเพื่อประชาชนจริงๆอะค่ะ ต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เยอะเลย กิ๊บอะเชื่อนะพี่ต่อว่าเขารู้แหละ แต่ไม่ได้ทำ แล้วก็ไม่รู้ว่าคิดจะทำหรือเปล่า เนี่ยคืออยากให้เขาแบบ ช่วยเห็นถึงความเดือดร้อน คือถ้ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกจากเหตุการณ์เนี้ยพี่ต่อ คือมันเป็นอะไรที่แบบ จิตใจของประชาชนมันเอาไม่อยู่นะเรารู้กันแหละว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม
จะแก้ยังไง แต่พอมันไม่มีอำนาจไปแก้อะค่ะ มันเลยหาทางออกไม่เจอพี่ต่อ ตอนนี้นะถ้าความรู้สึกเรา
ใช่ อยากให้พูดถึงผู้ประกอบการด้วยกันให้กำลังใจผู้ประกอบการอยากจะฝากบอกอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างมากที่สุดเลยค่ะ คือตอนนี้ทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจริงๆ กิบเชื่อ ทุกคนพยายาม คือเรารู้ว่าเราโดนมาหลายรอบแล้ว โดยเฉพาะร้านอาหารนะคะพี่ต่อ ต้องบอกว่าขอให้เรายังเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ คือเราอะทำบริการตัวนี้ขึ้นมาด้วยความรักแน่นอน คือถ้าใจไม่รักอะทำไม่ไหวหรอก ผ่านรอบแรกรอบสองมาถึงรอบสามเนี่ยได้อะค่ะพี่ต่อ ก็อยากให้ทุกคนนะนึกถึงวันแรกที่ลงมือทำ แล้วก็ยังคงเชื่อมั่นว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เราก็ยังคงจะต้องได้ทำสิ่งที่เรารักต่อไป
แล้วเมนู Delivery เมนูไหนที่เราอยากจะแบบเชียร์ให้ลูกค้าสั่งบ้างหรือถ้าให้พูดกับลูกค้าตอนเนี้ยเชียร์ขายได้เต็มที่เลยครับช่องทางไหนอะไรยังไง
ค่ะ ก็สำหรับของเมนูร้านกุ้งถังนะคะ ถ้าเชียร์ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบทานเป็นชุดรวมซีฟู้ดค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยกินได้ สองสาม คน ในชุดเนี่ยจะประกอบด้วยวัตถุดิบหลายอย่างค่ะ มีกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำ มีหอยตลับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าชอบกุ้งอย่างเดียวก็สามารถสั่งแยกได้ค่ะ ก็สตาร์ทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกชุดเนี่ยเราจะเสิร์ฟไปพร้อมกับซอสสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะ ที่ทุกคนเนี่ยจะชอบสั่งกัน เรียกว่าแบงแบงซอส เป็น original sauce ของกุ้งถัง เลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยค่ะ
สั่งผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะ ไลน์ แมน Foodpanda นะคะ Grab Food Robinhood นะคะ หรือว่าจะโทรสั่งโดยตรงผ่านทางช่องทางเพจหน้าร้านก็ได้ค่ะ search คำว่ากุ้งถังได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณกิฟมากขอบคุณครับ